คลิปนี้เรามาทำแกงเลียงกันนะคะแกงเลียงนี่เป็นเมนู มาแต่โบราณเลยนะคะ สมุนไพรล้วนๆเลย แกงเลียงวันนี้เราจะไม่ใส่กะทินะ เพราะแกงเลียงนี่จะใส่กะทิก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่วันนี้จะทำไม่ใส่กะทินะคะ จะทานสมุนไพรล้วนๆกันเลยนะคะ เป็นเมนูเรียกน้ำนมสำหรับคุณแม่คลอดบุตรใหม่ เมนูฟื้นไข้ เมนูสำหรับเด็ก เมนู ที่ไม่เผ็ดมากนะคะ ร้อนพริกไทย เรามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมเครื่องน้ำพริกกันนะคะ เราจะมีกระปิดี 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย 2 ช้อนชานะ หัวหอมแดงครึ่งถ้วยนะคะ กุ้งแห้งป่นครึ่งถ้วยนะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ พริกชี้ฟ้าตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนชอบเผ็ดก็ใส่ เม็ด2เม็ด3เม็ดแล้วแต่นะคะ นะคะ อันนี้เป็นเมนูที่สมุนไพรล้วนๆนะ เราตำเครื่องแกงเองนะคะ แล้วมาดูส่วน ที่เป็นผักและเนื้อสัตว์นะคะ เรามีเนื้อหมูหั่นชิ้นเล็กๆนี่200 กรัมนะคะ น้ำซุปนะคะ4ถ้วย น้ำซุปนี่เราก็ทำมาจาก3เกลอนะคะ ต้มกระดูกหมูหรือต้ม กระดูกไก่นะคะ3เกลอคือรากผักชีพริกไทยกระเทียมนะ แล้วเรากรองนะคะ เรากรองแต่น้ำมานะคะตำลึง1กำมือในส่วนสำคัญเลยของ แกงเลียงนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นท่อน ครึ่งถ้วยหรือ1ถ้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบมากก็ใส่มาก ถั่วพูครึ่งถ้วยนะคะ ฟักทอง1ถ้วย ฟักทองนี่ก็หลักสำคัญของแกงเลียงเลยนะคะ แล้วนะวันนี้เราจะใส่ใบหม่อนด้วยนะ ใบหม่อนนี่เคล็ดลับเลยทำให้น้ำซุปของเราอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะแกงส้ม ต้ม ยำ หรืออะไรใส่ใบหม่อนลงไปด้วยดีที่สุดเลยนะ น้ำปลาดี1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ไว้สำหรับชูรสนะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ กระชายหั่นฝอย1ช้อนโต๊ะ อันนี้ดับคาวนะ ใบแมงลัก1กำมือ อันดับแรกเลยเราไปตั้งน้ำซุปให้ร้อนนะคะ แล้วเราตำเครื่องแกงไปละลายน้ำซุปก่อนแล้วเราใส่ หมูสับหมูของเราตามนะคะ แล้วผักต่างๆเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เรามาตำเครื่องแกงกันเลย อันดับแรกเราใส่พริกไทยลงไปตำให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ เอาก่อนเพื่อนเลย เพราะแกงเลียงแล้วเราต้องทำเครื่องแกงเองนะ ไม่มีใครทำขายนะคะ แล้วสูตรก็ไม่ยาก แล้วเราเอากุ้งแห้งตามเลยนะคะ กุ้งแห้งนี่เราล้างน้ำมาสะอาดเรียบร้อยแช่น้ำมาแล้วนะคะ เราจะได้ตำง่ายเคล็ดลับนะ เคล็ดลับนะคะ เราซื้อกุ้งเนื้อติดครัวไว้เลยนะคะ เพราะว่า ทำอาหารไทยเนี่ยหลายเมนูต้องใส่กุ้งแห้งถึงจะอร่อยนะคะ ใส่กุ้งแห้งแล้วจะอร่อย เช่นน้ำพริกเนี่ย กุ้งแห้งตัวหลักสำคัญเลย ทำให้น้ำพริกฟูอร่อย ตำกุ้งแห้งละเอียดแล้ว หอมแดงเลยค่ะ เกลือเล็กน้อยที่เราเตรียมไว้ เกลือนี่คือเคล็ดลับในการตำน้ำพริกที่จะทำให้อร่อยนะคะ กะปิ พริก ชอบเผ็ดก็เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ ตาลจะใส่เม็ดเดียว เม็ดหรือ2เม็ด3เม็ดแล้วแต่คนชอบนะ เราตำส่วนนี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราไป ละลายในน้ำแกงกัน น้ำซุปของเราตั้งรอแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำอาหารนะ จะได้ไม่ช้า น้ำซุปของเราตั้งรอให้ร้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ การทำอาหารไทยเราต้องมีครกกับสาก เสน่ห์อย่างหนึ่งของครัวไทยเรานะคะ แล้วเราตักไปใส่น้ำร้อนกันเลยนะคะ เราตำเครื่องแกงประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ให้ได้ ความละเอียดประมาณนี้นะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้ น้ำซุปของเราอร่อย น้ำซุปแกงเลียงอร่อยนะคะ เราไปใส่หม้อแกงกันเลย อันดับแรกเราใส่น้ำพริกของเราลงไปเลยนะคะ ที่เราตำ แล้วเราคนให้ละลาย คนให้ละลายนะคะ แล้วพอเดือดเราตามด้วยหมูของเราก่อนเลยนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราใส่เนื้อหมูเลย คนแล้วช่วงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับเนื้อหมูนะคะ รอแป๊บหนึ่งเพื่อเทคนิคการไม่ให้คาวนะคะ แล้วเราใส่ใบหม่อนลงไปได้เลย เราตามด้วยฟักทองเลยนะคะเพราะว่าฟักทองเนี่ย คือสุกนานกว่าเพื่อน นะคะ เราต้องใส่ไปเลย พอฟักทองเริ่มสุก เราถึงจะใส่ผักอื่นๆเนาะพอผักอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วที่เราดูแล้วนะ อย่างถั่วฝักยาวเนี่ยเราก็กินดิบได้นะคะ ถั่วพูเราก็กินดิบได้ อันนั้นพอใส่ปั๊บ เอาขึ้นเลยนะคะ เอาขึ้นเลย ช่วงนี้เราเคี่ยวฟักทองไปให้สุกนะคะ พอเราดูฟักทองเริ่มจะสุกนะคะ เริ่มจะสุก เราใส่ตำลึงลงไปเลย ตำลึงนี้ก็ทำให้น้ำอร่อยนะคะ แล้ว เป็นสมุนไพรดีมาก เทคนิคการต้มนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะ เพราะว่าน้ำจากผักจะออกมาจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยอร่อย บางคนว่าทำไมมีวัสดุเหมือนกัน แต่ทำออกมาแล้วไม่อร่อยเหมือนกัน มันมีเทคนิคอะไร อีกมากมายนะการทำอาหารไทยนะคะ ใส่กระชายลงไปเลย น้ำซุปเนี่ยตามวัสดุที่มีเนี่ยน้ำซุป4ถ้วยเนี่ยพอดีเป๊ะนะคะ น้ำปลาใส่ไปเลยนะคะ ถั่วพูใส่ ตามหลังด้วยถั่วฝักยาวและใบแมงลักตามหลังเลยนะคะ คนๆประมาณแป๊บเดียวเรายกขึ้นเลยนะ เพราะว่าผักพวกนี้เทคนิคคือความอร่อย เขาจะได้มีวิตามินยังคงอยู่นะคะ เพราะว่าตอนทานดิบเรายังทานได้นะเราไปจัดถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูสมุนไพรร้อนๆของเรานะคะ หอมมากๆเลย เราทำเองเรารู้เลยนะคะ ว่าเราไม่ต้องใส่อะไรที่เรียกความอร่อยมากมาย น้ำผักจะออกมาอร่อยแล้วน้ำซุปของเราเนี่ยตามที่เราทำนี้นะคะ เป็นธรรมชาติน้ำผักหวานจะอร่อยมากเลยนะคะทำทานกันนะคะไม่ยาก ลองชิมนะคะ อร่อยมากพอดีเป๊ะ กับข้าวสวยร้อนๆอย่างเดียวเลยโดดๆนะคะตัวชูโรงเลยฟักทองนะ ฟักทองและผักอื่นๆที่เรามีนะแล้วใบหม่อนใส่ให้ได้นะคะ ถ้าบ้านใครอยู่ในเมืองอะไรเราไปเอาใบหม่อนใส่ตู้เย็นไว้เลย นั่นเนี่ยใส่ช่องผักไว้เลยนะคะอยู่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ หรือไม่ก็แช่ช่องฟิตเลยนะคะเวลาเราจะต้มแล้วก็ออกมาอยู่ได้นานแน่นอน ใบหม่อนนี่พี่ปานบอกเลยเคล็ดลับทำให้น้ำซุปอร่อยมากนะคะแทนผงชูรสสุดๆเลย อร่อยมากจริงๆเมนูนี้นะคะข้าวสวยร้อนๆ1ถ้วย ปานขอตัวไปทานนะคะหากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ อร่อยจริงๆเจอกันคลิปหน้านะคะ